ไปจริง
ไป
โอ้ยเดี๋ยวจะ
พี่ปอกขยับออกมาทางซ้ายมือหนูหน่อยนึง พี่เก๋บัง พี่ปอกขยับมาทางเนี้ย เออ
เหนื่อยละ
ไป
หนึ่งสองสามเป๊ะหนึ่งสองสามเป๊ะ
เดียว
พี่ปอมานี่พี่ปอมานี่พี่ปอมานี่
เก็บตรงนี้ดีกว่า
จ้า จ้า เก็บเลยวะ กลับจ้า กลับพร้อมปุ๊บแล้วก็เวียงต่อเลยจ้า กลับไปก่อนจ้า จ้าไปก่อนจ้าจ้าจ้า
ไป กลาง
ให้ทำ
ไว้กลางไว้
หลับเนี่ยเหรอ ไปพบ ช้าๆจ้า ช้าๆจ้า
ทบลูก
ช้าๆนะช้าๆนะ ช้า
อันนี้เราไม่ต้องเลยแล้วแหละเพราะไม่ได้กลับ
เออพอดีเลย
มันก็จะไปที่
เลยจ้ะ แล้วเปลี่ยนข้างมาทางนี้
แล้วก็จ่ายใช่ไหม
อ้าวจ้าเลย คนหลังนี่หว่า
แล้วก็เดินวนเราไป
ตรงนี้
เออเราก็นับกันเราเองอะแล้วก็วนไปเธอปิดนะ เปิดหันหลังใส่กัน
เออ ถูกต้อง
งาม
เวียนหัวแล้วเนี่ย
โอ๊ย ไปโยกไปก่อนเลยจ้า ถึงเวลานะขาหนีบมันจะพอดีเลยอะ
อาย
อายจ้าอายช้าอายช้า
เฮ้ยตอนนี้อยู่เวทีเราพูดได้
ช้าจ้าอายช้า
อายกลับ
เราจะพูดแต่อย่าพูดกลางเลย
ช้าจ้า
กลางอะไรเงี้ยไม่กล้าพูดคนอื่นค่ะ
พูดได้เลยจ้าคาจ้าคา คาจ้าแล้วก็อาย
ไป
ตาม
เอาเหรอ
หงาย
ตาม
มัน
เหมือนเดินช้าๆไงตาม
มันจะปิดมันจะเป็นช่วงพอดีแหละไป เป๊ะ บิดแล้วบิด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  เฮ้ยมันจะดีมากเลยนะ
ดี